มาครับนัดนี้เจอเวสแฮมยูไนเต็ดโอ้ผมได้เป็นตัวจริงแล้วฮึยสนามเวสแฮมสวยเพื่อนทดสอบมามาระชาล็อกไปยูโน่เอาไงเพื่อนยิง จังหวะนี้สวยบาลานคาเซ่เพ็ดจ่ายสวยไอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยผมต้องยิงอะเฮ้ยโอ้ยเกือบละเฮ้ยเตะสวยจังเฮ้ยเพชรเฟยพุ่งสุดตัวเลยเฮ้ยแม็กควาย ไปเดี๋ยวหมุนมาเออทางวันี้แหละเพื่อนต้องเข้าแล้วอู้อาริโอลาเซฟใสยจัดมาเสาแรกเพื่อนโอ้โหเอาผมไปทับดีแคทไลท์อ่ะอ้องเจ็บเลยเพื่อนเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจโอ้โห โอ้เจ็บเลยดิแค่ไลท์โอ้โอ้เพื่อนเราอโทษโอ้เราไม่ได้ตั้งใจโอ้โหเราต้องออกเลย

มาเพื่อนมาได้อยู่ได้อยู่ไปรัดฟอดชีเลี้ยงไปเพื่อน,น,ฟนเฟ็ดอันตัวนี้เอาเลยเพื่อนเออสวยเดี<อ>๋หมุนเดีบหมุนมน้นองๆคมจัดลูกนี้ใ่กระโดดถีบเสาเว่งที ช้าดนให้ดูอ่ะปาเกต้ตึโอนได้เร่ระวังไว้นะ้ไอ้ปาเกต้าไันเก่งนะสวยมากเลยนะบูโรเพื่อนไปไปแล้วจังวันนี้ปึ๊บล็อกมาปั่นอุ้ยในทรไในทรย ดูฮะจังหวะนี้ล็อกมาปัน<ฮ>่นหลุดเสาไปนิดเดียวออสูเชได้มะปาเกตา้าโอ้โหลา่าเอ,อ้าหลุดเลยปลาเกต้ายิงอู้สวยดีโวลเรีเต้สวยจัดมาล่ะแกหมดเวลาแล้๋ยวโดนนั่งรุ่นี้อึ๊บโอ้ไม่ได้

เออสกัดเป็นเซเวอร์าลานเลิศสวยอึ้งโอ้ยอู้หูพลิ้างเซฟดีจัดเดิมหมุนออกไปแล้วเฮ้ยกระโดดอึ้กระโดดด้วขึ้นพอดีจังหวะนี้เพื่อนใส่โอ้โหซุปเปอร์เซฟ แรงตรงนี้เอยอย,ย,อย,ไไยิ่งไอแมกไว้แมกไว้ยิงไกลเลยเพื่อนเออเอาเลยเพื่อนขอดิยิงยิยงไม่ดีอะไรทำดีมาเลเซียมา โอ้โหโดนโดนทับ oh. ท oh ั oh. Oh ้ต oh. oh ัวเลยไปเฟตพาบอลขึ oh. Oh ้นหน้าจ่ายขึ้นหลังาเซวิโลเพิ่มยัดมูโรโอ้โหจับบอลไม่อยู่โอ้โหคือุยเฮ้ยระวังปาเกต้าอู้หน่าดีสุดย Uh, play play it, yeah. that uh, I don't think it's a to Given away by Manchester United. Oh, it's a and night. Night. And That is going to be all for this game. Well, we were oh. treated to goals, yeah, yeah. but no winners yeah. in the end. Stuart, what did you make of it? Well, Derek, it was certainly entertaining. โอเคคร hora, ับนัดนี้นก็คาราบาวครับกับุูดแทตันไอ้ตัวน oh, ี้มันเก่งไม่ไหว่ะมอลต้ามอลต้ามานี่เหรอวะตึ๊บกระโดดโอ้โหเคียย์ไอ้ดีกผมโหดอสัน สวยลนะันมา้นละนไปิมโดสวยสวยมามาขึ้นไปแล้วจังวันี้ไปไปต้องเข้าแล้วยิงเออเยี่ยมไปเลยไม่ดีใจท่าพิโดไม่ แบอลสะใจโอ้โหหลอกสวยวันนี้ไปยิงขมขมแรงมาเป็ดมาปีนวดเฮ้ยแฟฟรอรอดไปเพื่อนเออสวยมาแต่วันนี้บูโน,โนอหจริงเท้าไม่ทันนา้นเป็ดเพื่อนมา อ้แต่ปั่นเสาแรกเลยนะเฮ้ยโค้เออีเรียบร้อยเมื่อกี้ท่องแนแม็กไวมันวิ่งดีใจแสงหน้าผมผมเนิร์ดตรงแม็กไวโหมเข้า

กลับละวไดีดีแม่นโอราตาโอราตาเฮ้ยไอดีดีคุมโซนก็นไม่ดีเออสวยแล้วเออมาแต่นวดเออบลักบนสวยมากตวไปไป่ะแล้วจวังหวะนี้ต้อง จะล็อกแต่ไม่ได้มาเลื่อลูกสูตรหน่อยปึ๊บสวยอันตัวนี้ล็อกล็อกล็อกกระชากอุ้ยเฮ้ยฟาวเอิร์สสวยจานอะไรอะไรฟาวแล้วเถี่ยงทำไมเล่ายกใบแดงนั่นเลยนี่ ดูเนี่ยเนี่ยมันฟาอยู่แล้วขัดขา,ขาเราว่าเออโอ้แบตฟอร์ดยิงเหรอเพื่อนต้องเข้านะเจอเรียบร้อยสวยมากมาครับต้องนี้ดิเพื่อนอาโอเคนึกว่าแต่จะไม่มีภาพรีเพยอะไรแบบนี้โอ้สวยต้องนี้น ดูอว่าภาพช้าสปอร์ตนปั่นสสวยโอ้โหสวยจัดเอเอตัวนั้นไปยังจะนอนโอ้โหสวยว่ะเฮ้ยฮึปฮึปดูเนท เปิดม uh, ุมย in ิงไกลโอ้โหติดแม็กไว์เฮ้ยมูรัตา้าสลับเบียเปิดเตะมุมโอ้โหมีโอกาสยิงได้ห้าครั้งเลยเฟตสวยฮึบฮึบปึ๊กโอ้โหติดึบโอ้โหเด็กเก่งสุดเซฟมาเพื่อน สวนยาวพี่ดีพี่ดีพี่ดีวางบอลได้แล้วพี่ด,นนดีมาๆมาฮึบฮึบเออไปคดีเพื่อนขอนป้าพี่หนวดไปแล้วจังหวะนี้ผมไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วจังหวะนี้ต้องเข้าอู้่เวลาย,ยิงไปนิดหนึ่งโอเคจบครึ่งแรก มาครึ่งหลังเดี๋ยวผมว่าครึ่งหลังเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละเพราะว่านัดหน้าเจอกับลิเวอร์พูลน่าจะต้องเก็บแรงไว้ก่อนมาดูจังหวะนี้ก่อนเฟสสวยๆมามาพ่นวดเอออล็อกอยู่ไปเฟดไปให้เดิมหมุนหมุนมาเพื่อนเออไปและชี้อุ๊บบ <And S 1> <ะ>ู๊ย

คืนโค้ชสวยเลยมาเฟสก็เท้ทำไมตัวจริงไม่เก่งแบบนี้บ้างว่เฟสมันยิงด้วยขวาแล้วด้วยเฮ้ยไปแล้วครับจังหวะนี้ชึบห้ชึบชึบลากราสุดเส้นล็อก บอลมันไม่ไติดเท้า <c oughs> เอาา้ยระวังโอ้โหทีมยาวมากงาเลยซโอโอาลาเบียสวยเฮ้อยอะละใครอยู่ข้างหน้าไหมเป็ใครไหมไม่มีเฮ้ยเฮ้ยระวังไอตัวนี้มันยิงไกลดีเฮ้ยโอ้โห ไอ้มูเน็ตมูเน็ตเนี่ยมันยิงไกลโคตรดีเลยในอันติเมททีมผมเจอมยิงไกลโคตรบ่อยอ่ะตอนเล่นแรกๆอ่ะดูโอ้โหยิงสวยมากดูดิโอ้โหพุ่งแบบเป็นล็อกเก็ตเลยอ่ะโอ้ โอ้แต่ผมว่าอันนี้ก็นาทีหกสิบละเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวไอ้จังวันนี้ไปได้ได้ไหมต้องได้ต้องได้โอ้เอ้าผมยิงอะไรโอ้โอ้อยังให้บอลตายแล้วจะได้เปลี่ยนตัวออกอึ๊บเออโอเคโอ้โหโอเค วิ่ไม่ทันแล้วแรงหมดแล้วจ้าเฮ้ย,อย,อยโอเคเดี๋ยวผมก็ปปเซฟโอเคเดี๋ยวผมพักตัวผมไ้ก่อนนัดหน้าเดี๋ยวมาเจอกับลิเวอร์พูลครับผมสึกแดงเดือดครั้งแรกนัดนี้เราก็ชนะไปสี่ประตูต่อสองว่าอินนูเนสยิงอ่ะครับเดี๋ยวพักหน้าไปเจอกัน